นี่คือหัวแปลกประหลาด ผู้ชายต้องใช้สองมือถึงจะจับมันขึ้นมาได้ หันใบหน้าไปทางตัวเอง มือขวาจับแหนบดึงฟันมันออก ผลคือไม่ระวัง แหนบหล่นเข้าไปข้างใน เขาพยายามจะหยิบเอาแหนบออก กลับไร้ความสามารถและโดนฟันข่วน เลือดก็ถูกทิ้งไว้อยู่ด้านใน ผู้ชายไม่สนใจ และรักษาบาดแผลของตัวเอง หลังจากนั้นเห็นเขามาที่นิทรรศการด้วยดวงตาที่หมองคล้ำ จากนั้นมองไปที่หัวนั้น ราวกับว่าหัวสามารถควบคุมผู้ชายได้ ตอนนี้นิ้วมือของเขายังมีเลือดไหลอยู่ ดวงตาก็กลายเป็นสีแดง ตอนนั้นหัวก็ปล่อยคลื่นเสียงออกมา ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับข่าวบางอย่าง เอามีดยาว2 เมตร ไปทางผู้บังคับบัญชา โชคดีที่ FBI เบรินพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากเห็นคราบเลือดบนพื้น เบรินรีบถอดส้นสูง ดึงปืนที่ซ่อนอยู่ออกมา แจ้งผู้บังคับบัญชา และวิ่งไปทางผู้ชายคนนั้น ในยามอันตราย สามารถควบคุมผู้ชายด้วยปืนได้ทันเวลา ช่วงเวลาที่เขาแกล้งวางอาวุธลง จากนั้นก็พลิกกลับจับเบรินเป็นตัวประกัน แต่เธอคือ FBI ใช้เวลาตอนที่เขาไม่ใส่ใจ รีบออกจากการควบคุม จากนั้นใช้ขาที่ยาว บวกกับลูกเตะอีกนิดหน่อย ค่อยๆ ควบคุมผู้ชายคนนั้นได้ ในเวลาเดียวกัน ซัฟก็กำลังลาดตระเวน ไม่นานก็พบปัญหา เขาเห็นว่าหัวมีเลือดไหลไม่หยุด ดังนั้นในขณะที่ทุกคนไม่ใส่ใจ คว้าเอาหัวแล้วรีบออกไปจากที่นั่น แต่เพิ่งก้าวออกมา ก็สะดุดล้ม ศีรษะบังเอิญกลิ้งไปที่เท้าของผู้ชายคนหนึ่ง ซัฟบอกเขาว่าอย่าแตะมัน แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ฟัง เอาอะไรไม่รู้ออกมา ยัดใส่หัว รอจนซัฟลืมตา ก็ไม่เห็นร่องรอยใดๆของชายคนนั้นแล้ว หัวเปื้อนเลือดบนพื้นก็หายไปด้วย ซัฟบอกเรื่องนี้กับผู้บังคับบัญชา แต่ผู้บังคับบัญชาจะเชื่อได้อย่างไร และยังคิดว่าเขาเป็นคนเอาหัวไปซ่อน แบบนั้นเขาถูกผู้บังคับบัญชาสงสัย กลับมาที่บ้าน มีผู้หญิงหนึ่งคนมาหาเขา ระบุว่าตัวเองเป็นข้าราชการระดับสูง ซัฟได้รับการยอมรับเรียบร้อยแล้วทำให้เขาดูงุนงง วันรุ่งขึ้น เขาไปที่บริษัทใหม่ มันเป็นโกดังนับหมื่นตารางเมตร นี่คือโกดังที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมา สิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดภายใน ทั้งหมดมีพลังลึกลับต่างกัน หัวที่ปรากฏตอนต้นของหนัง มันเป็นเพียงแค่หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ในโกดัง ยิ่งทำให้คนกลัวมากยิ่งขึ้น คนที่ปกป้องโกดังแห่งนี้ ทุกคนตายไม่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าการปกป้องโกดังแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ขั้นแรกจอห์นพาทั้งสองคนไปทำความคุ้นเคยกับโกดัง ทั้งสองคนทั้งพูดทั้งหัวเราะ เห็นได้ชัดว่าไม่รู้ว่าโกดังนี้น่ากลัวแค่ไหน ในตอนนี้มีสายฟ้าฟาดลงมา จอห์นรีบบอกให้ทั้งสองคนก้มลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นจอห์นก็พูดอย่างใจเย็นว่า ปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องปกติมาก บนใบหน้าของซัฟแสดงความไม่พอใจ สิ่งที่ทำให้เบรินสับสนคือ ตอนที่จอห์นกำลังจัดเก็บโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม จู่ๆกาต้มน้ำก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของซัฟ เขาก็ประหลาดใจ จอห์นบอกเขาไม่ให้ขยับและห้ามพูดอะไร แถมยังไม่ให้ปรารถนาสิ่งใด และไม่ให้คิดถึงอะไรเลย เพราะกาต้มน้ำนี้มันจะทำให้สิ่งที่เราคิดในใจเกิดขึ้น จากนั้นก็ผลักถังสารละลายมา เปิดฝาออกบอกให้ซับใส่กาต้มน้ำเข้าไป เบรินไม่เชื่อ ขอหนึ่งความปรารถนาทันที ผลก็คือจู่ๆสัตว์น้อยน่ารักก็ปรากฏตัวขึ้นในกาต้มน้ำ จอห์นเห็นแบบนั้นรีบหยิบเอากาต้มน้ำใส่ลงในสารละลายทันที โชคดีที่เบรินไม่ได้คิดถึงสิ่งอื่น มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะคาดเดาไม่ได้ และหน้าที่ของทั้งคู่ก็เช่นเดียวกับจอห์นค้นหาสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดที่จะทำลายโลก จากนั้นนำมาที่โกดัง ปิดผนึกพวกมัน วันรุ่งขึ้น จอห์นเปิดคอมพิวเตอร์กำลังทำงานหนักบนคอมพิวเตอร์ ปรากฏว่าผ่านคอมพิวเตอร์ เขาสามารถพบสิ่งประดิษฐ์ที่สูญหายได้ ในที่สุดผ่านการเฝ้าระวังของโรงแรมแห่งหนึ่ง เขาระบุวัตถุของผู้ชายคนนั้นได้ ดังนั้นเบรินและซัฟก็เริ่มออกเดินทาง นี่เป็นฉากที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ทั้งสองคนซัฟกำลังสอบปากคำนักโทษ จู่ๆชายคนนั้นก็มีสีหน้าที่ชั่วร้าย พูดภาษาลึกลับออกมาจากปากของเขา และรอบๆก็มีลมพัดมา
我的天呀！男人瞬间
ภายในเวลาแป๊บเดียวผู้ชายคนนั้นก็เหมือนกลายเป็นคนอื่น พวกเขาไปพบศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในพื้นที่ แปลประโยคของผู้ชายคนนั้น ถ้ามีแต่คนรู้ถึงความกลัวของฉัน จะเข้าใจความเจ็บปวดของฉัน ทั้งสองคนจากไปด้วยใบหน้าที่งุนงง หลังจากที่ซัฟจากไป ศาสตราจารย์ก็รีบหยิบหนังสือออกมา เปรียบเทียบเนื้อหาภายใน ทำไมถึงเหมือนกันแบบนั้น ดูเหมือนเขากำลังซ่อนอะไรบางอย่างกับทั้งสองคน อย่างไรก็ตามจอห์นได้ใช้คาถาล็อกสิ่งประดิษฐ์ มันคือปิ่นปักผมบนศีรษะของวิญญาณที่ถูกข่มเหง ปิ่นปักผมนี้มีมนต์เสน่ห์ สามารถปลุกเร้าหัวใจคน คาถานั้น นั่นคือคำสั่งเสียงของจิตวิญญาณ ในเวลาเดียวกัน ศาสตราจารย์คนนั้นก็ถูกควบคุม ทั้งพูดคาถา ทั้งคว้าสายปั๊มน้ำมัน เติมน้ำมันใส่ตัวเอง จากนั้นเอาไฟแช็กออกมา ทั้งสองคนกำลังอยู่ในห้องศาสตราจารย์ พบกล่องปิ่นปักผม แต่ไม่มีปิ่นปักผมข้างใน ตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา บอกว่าตัวเองรู้ว่าวัตถุถูกเก็บไว้ที่ไหน ดังนั้นทั้งสามคนจึงขับรถออกไป ทันใดนั้นซัฟที่ระมัดระวังก็พบปัญหา เขามองไปที่ปิ่นปักผมบนหัวของผู้หญิง และดูรูปทรงของกล่อง จากนั้นรีบหาเหตุให้หยุดรถ ผู้หญิงพบว่าถูกเปิดเผย ก็คว้าพวงมาลัยทันที ไม่นานรถก็บินขึ้นไปในอากาศ หลังจากกลิ้งไป3รอบมันก็หยุด ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสคลานออกจากรถ แต่ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นไปที่งานปาร์ตี้ เห็นเธอถอดปิ่นปักผมออกมา เริ่มไร่มนต์ทันใดนั้นก็ควบคุมทุกคน ช่วงเวลาสำคัญ เบรินกับซัฟก็มาถึงที่นี่ และชี้ปืนไปที่ผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่คาดคิดว่าผู้หญิงใช้ปิ่นปักผมควบคุมเบริน เห็นเบรินค่อยๆเล็งปืนมาที่ตัวเอง ซัฟเห็นแบบนั้นรีบใช้ปืนช็อตยิงใส่เธอทันที
救下了他。
ในตอนที่มีคนกำลังจะจัดการกับซัฟ เบรินก็ตื่นขึ้น ต่อยหน้าผู้หญิงคนนั้นอย่างแรง จากนั้นเอาปิ่นปักผมโยนใส่สารละลาย แบบนั้นในพริบตา ทุกคนก็ตื่นขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น วิกฤตก็ถูกคลี่คลายได้สำเร็จ ซัฟและเบรินก็ทำภารกิจแรกสำเร็จด้วยกัน นี่คือหนัง Warehouse 13 ทุกสิ่งประดิษฐ์ในโกดัง ล้วนแต่มีพลังพิเศษที่แตกต่างกัน ชอบดูหนังแปลกๆ ทุกคนสามารถไปดูต้นฉบับได้
可以去看一看原片。解析电影带你走进电影人生。